เผยข้อมูล OPPO Reno สิบสาม Pro จะใช้หน้าจอ OLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว หนึ่งจุดห้าเค ให้กล้อง Periscope สาม เท่า ห้าสิบ ล้านพิกเซล และรองรับชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ ทาง Oppo ได้เปิดตัวเรือธงรุ่นใหม่อย่าง Oppo Find เอ็กซ์ แปด Series ไปแล้วนะครับ พร้อมกับอัปเกรดสเปคอย่างน่าสนใจเลยทีเดียวครับ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่เรือธงที่อัปเกรดในปีนี้ครับ เพราะมีข่าวลือว่ารุ่นกลางอย่าง Oppo Reno สิบสาม Pro จะอัปเกรดมาระดับเดียวกับเรือธงอีกด้วยครับ โดยทาง Digital Chat Station เผยว่า Oppo Reno สิบสาม Pro จะได้หน้าจอแบบ แปดที แอล ที พี โอ OLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้าเค สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบคูณหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ พิกเซล เป็นแบบโค้งสี่ด้าน มีกล้อง Periscope สาม เท่า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รองรับชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ และชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ รองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นระดับสูงด้วยครับ ซึ่งข้อมูลนี้น่าสนใจมากครับ เพราะแค่ไฮไลท์ที่ว่านี้ก็แทบจะเป็นชุดเดียวกันกับเรือธงอย่าง Oppo Find เอ็กซ์ แปด Pro แล้วครับ หน้าจอระบบชาร์จไว ระบบชาร์จไร้สาย หรือจะเป็นมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ตามรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่า Oppo Reno สิบสาม Pro อาจจะใช้ชิป Dimensity เก้าพันสามร้อย แบบนี้ก็เท่ากับว่าเป็นเรือธงระดับกลางเลยล่ะครับ โดยคาดว่า Oppo Reno สิบสาม Series จะเปิดตัวตามมาในช่วงปลายปีนี้ครับ